สวัสดีครับมื้อนี้กะนะครับ มารายงานนะครับ สภาพความเสียหายนะของนะครับ
มีฟ้อง
บ้านแต่ละหลังนะครับ หลังจากว่างหันนะครับ พายุเข้ามาบักรุนแรงนะครับเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ อันนี้คือถนนกลางบ้านดอนกลางนะครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวสิพาเข้ามาเบิ่งนะครับ ความเสียหายนะครับ ของแต่ละหลังนะครับ มีจักหลังบุ้มื้อนี้
โอ้หลายหลังหลายหลัง
นี่ครับอันนี้เฮียนผู้ใดครับนี่
เห็นไหมเงี้ยฟ้องไหมฟ้อง
เฮียนพญายพอนะครับ เด้อนี่ครับ หลายแห้งแห้งหลายเติบบ่ว่าหันนี่
แห้งแห้งแห้งโอ้ยลมหมุนมาเลยครับ
ลมหมุนมาเลย
แมนแมนครับ
ปานทอร์นาโดพุ่นละติ
ว้ายหมุนปุ๊บปั๊บปีนปุ๊บไปเลย
นี่ครับสภาพความเสียหายเลยครับเด้ออันนี้มันออกไปเลยตินี่
แมนปีนไว้พุ่นละครับเนี่ยไปครับ
นี่ครับมันปีนไปเลยจ้ะ
แมนปีนเลยครับ
ไฟดับบ่นี่ไฟดับบ่
ดับครับดับขาดเบิด
นี่ครับรายงานสดๆเลยนะครับ นี่ว่างหันเลยนะครับ
สายเน็ตหมดเลย
ตอนนี้ฝนกำลังตกพอดีนะครับนี่เด้อ
ฝนกำลัง
กำลังลิ้นปล่อยๆนะครับ นี่
เราไปเฮียนผู้หญิงนะเฮียนไปจอทุน
นี่ครับ
ทุน
เดี๋ยวสิพาไปข้างหลังอีกนะครับเด้อ
นี่ครับ
นี่ครับรายงานสดๆนะครับจากช่องลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนาเลยนะครับ
นี่ก็ออกแล้วนี่
อาจสิบ่แม่นช่องข่าวดอกเป็นช่องการเกษตรแต่ว่าลมแห้งนะครับอดใจบ่ได้ที่ต้องเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับเป็นพายุเด้อครับเด้อตอนนี้ฝนกำลังปล่อยๆอยู่นะครับ
พายุ
อันนี้ก็ออกตินี่
ออกออกออกด้วยกัน
แม่นเพิ่นว่าเปิดประทุนนะครับ
เปิดแล้ว
นะครับเนี่ย
เรียบร้อย
ทางการนะครับอาจสิมีนะครับ การเยียวยามาอยู่นะครับเด้ออันนี้กับผม
คนจะออก
ถ่ายเป็นหลักฐานไว้นะครับ เด้อนี่ หลักฐานนะครับ ของแต่ละหลังนะครับ อันนี้มันออกซ้ำนี่เลยที่เด็ด
ออกแค่นี้ออกแค่นี้
โอ้มีอีกบ่มีอีกบ่
มี
มีอีกหลายหลังบ่
เฮียนไม่เฮียนหมายเฮียนติดทอน
โอ้เดี๋ยวไปเบิ้งนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งนะครับเด้อนี่ครับ
เฮียนติดทอนไอ้ว่าตัดเป็นหัว
บ้านดอนกลางนะครับอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับลมพายุเข้านะครับหมุนติ้วๆมาเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็นะครับ อีกเป็นอีกหนึ่งหลังนะครับเด้อที่ออกนะครับ ออกหลายบ่ที่เด่นนี่ ออกหลายปานใด
ออกนี่เราออกโอ้สองห้องเฮียน
พูดนะครับเบิ้งเด้อสองห้องเฮียงเลยนะครับนี่พูดนะครับเปิ้งออกเบิดเลย นี่เป็นพายุเป็นพายุอหย่างบุครับนี่
จักพายุหยัง
นี่แหละ ออกเบิดอีกนะครับมือแรงได้นอนตาก มือแรงได้นอนชมดาวแท้นะครับนี่ ไปนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีกหลายๆหลังนะครับเด้อนี่ นะครับพอดีนะครับพายุเข้านะครับ ต้นไม้โคนลงเลยนะครับนี่พายุเข้านะครับพายุ ฤดูร้อนบ่
สายไฟ
สายไฟขาดเบิดเลยตัวนี้
ขาดเลยครับ
นี่นะครับเด้อ นี่ครับความเสียหายนะแม่บอกเบิดนะครับนี่ นี่ครับเบิ้ง เฮียนออกบ่เฮียนออกบ่เดี๋ยวพายางไปเบิ้งนะครับเด้อ
เนี่ยเฮียน
นี่ครับ เอากับไก่ไปต้มเด้อบัดนี้นี่ ต้นไม้โคนเบิดเด้อครับเด้อนี่ นี่ครับ อันนี้คือเดี๋ยวลงเพจนะครับ กลุ่มของคนโคราชนะครับเด้อมื้อนี้อยู่ดอนกลางนะครับอำเภอคงเฮาเนี่ยครับ หลังจาก พายุเข้านะครับว่างหันนะครับลมบ่โดนดอกแต่ว่ามันลมแห้งนะครับ คอกไก่นะครับนี่ครับเด้อสภาพความเสียหายนะครับนี่ สุดยอดมากนะครับออกเบิดเลยครับเห็นบ่พี่น้องไก่บ่มีหม่องอันส้นแล้ว ไก่หลายตัว นี่ก็คือสภาพความเสียหายนะครับณบ้านดอนกลางนะครับ อำเภอคงนะครับโคราชบ้านเองเนี่ยนะครับเด้อ นี่นะครับ คอกไก่นะครับเพิงยังสี่ละ นี่ก็คือสภาพ นะครับแล้วก็มีอีกหลายหลังนะครับเด้อนี่เดี๋ยวผมก็ทยอยนะครับถ่ายเบิ้งนะครับหลายหลังแล้วนะครับที่เขาถ่ายมานะครับเด้อก็หักโคนนะครับ แป๊บเดียวนะครับนี่ แป๊บเดียวเลยนะครับนี่หักเบิดเลยนะครับนี่
ราคาเปิดหน่อย ประยุทธ์ก็มาด้วย
ตัดต่อบ่นี่ไปตัดต่อ
ออกเบิดนะครับนี่เด้อนี่ครับต้นไม้นะครับ สายไฟนะครับขาดเบิดเด้อครับเด้อนี่ บ้านตรงกลางบ่มีอันอิหยังก็
บ่มีไม่รวมไม่ลองระบายฟัง
ร่องน้ำนะครับ มันก็จืดจืดจังซี่แหละครับ
อ๋อใส่คือว่าของหวยปอดหรอ บ่
จืดบ่ที่เด็ด
เตือนนี่เอ้ยเบิดซาดนี่
เบิดจาดนะครับวัดฝนตกมายามใดเบิ่งเอาโลดครับนี่
เบิ่งครับนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่อันนี้เป็นแหล่งน้ำเด้อนี่เพราะยุงลายอย่างดี
แรงน้ำ เลี้ยงปลาเนาะ
แม่นเลี้ยงปลาแม่นแม่นเลี้ยง
คือเขาทาวะ
ต้นย่อมขาดมาเลยเด้อ
นะครับกะเดี๋ยวจบไปส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อครับผมสวัสดีครับ นี่ผู้เป็นไกด์นะครับนำทีม
ครับครับ